3 วันก็รู้สึกเต็มโดสวิจัยคือเกินกว่าโดสวิจัยด้วยซ้ำนะคะ
โอ้โห
ตัวนี้อีกใส่ถึง 7%
พาทุกคนมางานเปิดตัวเซรั่ม2ตัวใหม่จาก Wellveness ซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกันกับ Eve's แบรนด์ดังที่ฉันรัก love มากแกเขามีงานเปิดตัวขนาดนี้ ฉันจะพลาดไม่ตามมาได้ยังไงบรรยากาศงานเปิดตัวในสวนแนวอบอุ่น อีกหนึ่งก็เนื่องจากคนเยอะเป็นล้าน และสื่อเป็นแสน แฟนคลับและบรรดาสาวกของ Eve's ที่รอมาเจอผู้บริหารสุดสวยและสุดหล่อคุณพี่โน้ตและพี่อีฟโอ้โหตัวจริงคือสวยมาก ของดีแน่ๆดูจากหน้าพี่เขาและ CEO RD สุดสวยก็ได้แถลงเปิดตัว 2 เซรั่มใหม่ท้าทายสะเทือนวงการสกินแคร์ทั้งโลกนี้และโลกหน้า ตัวแรกเป็นเซรั่มลดเลือนริ้วรอยครอบจักรวาลตัวที่ 2 เป็นเซรั่มครีมเสริมความแข็งแรงให้กับผิวหน้า ซึ่งฉันก็ไปลอง test เนื้อครีมมา เนื้อครีมคือดี ทาแล้วจะแตกตัวเป็นน้ำฉ่ำโบเวอร์ ซึมง่าย ให้ความชุ่มชื้น
3 วันก็รู้สึก
พี่อีฟว่างี้อ่ะสอยมาใช้จริงกัน
เริ่มเลย
ตัวแรกคือ Ampoule เซรั่มใส่วิตามินซีมาถึง 7%ซึ่งผสานรูปแบบ niosome ให้ซึมผิวแบบจึ้ง ต่อมาคือเซราไบเซรั่ม in cream ซึ่งแม่เขาใส่ ceramide ไปถึง 5 ชนิด ตาม step คู่เทพใช้ได้ทั้งเช้าและเย็น เริ่มด้วย Ampoule เซรั่มแกเห็นใช่ไหมรอยแดงรอยดำจากสิว แล้วหน้าก็แห้งด้วย บีบเซรั่มลงไปเลยจ้า ใช้แค่นิดเดียว เซรั่มคือถูแล้วซึมซาบไวสุดๆ ต่อด้วยเซราไบเซรั่ม in cream หยดแค่เท่านี้ เท่านี้จริง ๆ คือทั่วหน้าแล้ว สิ่งแรกคือกลิ่นหอมมาก ลักชูฟรุ้งฟริ้งถูแล้วครีมแตกตัวเป็นเหมือนน้ำซึมซาบโคตรไวทาแล้วรู้สึกโคตรชุ่มชื้น คนหน้าแห้งมีน้ำตาไหล นี่คือการลองใช้วันแรก 3 วันและหลังจากนี้จะเป็นยังไงรอชมกันเลย